ปลดปล่อยตัวตนเพื่อค้นพบรักแท้ Conscious Soul แปลและเรียบเรียงโดยจิตวันเนส สิ่งที่เรามักเรียกว่าความรัก บางครั้งก็เป็นเพียงแค่วิธีการยึดติดของอัตตา อีโก้ ต่อต้านการยอมจำนนต่อการควบคุม ความแตกต่างระหว่างความรักที่แท้จริง และความปรารถนาที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตานั้นชัดเจนขึ้นเมื่อเราดูว่าความรักแสดงออกอย่างไรในภาษา เช่นในภาษาสเปน Te quiero สามารถหมายถึงทั้งฉันรักคุณและฉันต้องการคุณ สำหรับอัตตาความรักและความปรารถนาเป็นสิ่งเดียวกัน มันแสวงหาการครอบครอง การควบคุม และการเติมเต็มผ่านบุคคลอื่น อย่างไรก็ตาม ความรักที่แท้จริงอยู่เหนือความปรารถนา ไม่ใช่การต้องการครอบครอง เปลี่ยนแปลงหรือควบคุมบุคคลอื่น รักแท้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับและความเข้าใจ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ผูกติดกับความต้องการหรือความไม่มั่นคงส่วนบุคคล ในทางตรงกันข้าม อัตตาทำงานจากความรู้สึกขาดแคลน และเมื่อมันพูดว่า ฉันรักคุณ มันมักจะแสวงหาการเติมเต็มช่องว่าง หรือปิดบังความว่างเปล่าภายใน แนวคิดเรื่องผู้ช่วยให้รอด ถูกฉายภาพไปยังบุคคลอื่น และในภาพลวงตานั้น ความรักถูกรวมเข้ากันกับความต้องการที่จะเติมเต็ม ทว่าภาพลวงตานี้เป็นเพียงชั่วคราว บุคคลที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นแหล่งที่มาของการเติมเต็ม ยอมล้มเหลวในการตอบสนองความคาดหวังที่ไม่สมจริงที่อัตตาวางไว้กับพวกเขา และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าความรักสามารถเปลี่ยนไปเป็นความขับข้องใจและความขุ่นเคืองได้ อัตตาซึ่งไม่เข้าใจว่าความเจ็บปวดที่มันรู้สึกนั้นเป็นของมันเอง จะใช้ความเจ็บปวดนั้นไปยังอีกฝ่าย โทษพวกเขาสำหรับความทุกข์ของมัน ความจริงก็คือ รากเหง้าของความทุกข์นี้คือการตัดขาดจากตัวตนที่แท้จริงของเรา ผู้คนมักพบว่าตัวเองติดอยู่ในวงจรของความสัมพันธ์ แสวงหาการเติมเต็มจากผู้อื่น แต่ไม่มีใครเติมเต็มช่องว่างภายในเราได้อย่างถาวร วิธีเดียวที่จะค้นหา ความสงบสุขที่แท้จริง คือการยอมจำนนต่ออัตตา ปล่อยวางความต้องการ การยอมรับจากภายนอก และเชื่อมต่อกับแก่นแท้ภายในของเราอีกครั้ง ความสงบสุขภายในนี้ เมื่อค้นพบอีกครั้ง จะกลายเป็นแหล่งที่มาของความรักที่แท้จริง ความรักที่มาจากภายใน ปราศจากความต้องการและความอยาก และเป็นการให้มากกว่าการรับ ความรักมีความหมายอย่างไรกับคุณ คุณจะแยกแยะระหว่างความรักที่มาจากหัวใจ และความปรารถนาที่มาจากอัตตาได้อย่างไร สรุป วิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างรักแท้ กับความรักที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตาอีโก้ โดยชี้ให้เห็นว่าหลายครั้งสิ่งที่เราเรียกว่ารัก เป็นเพียงการแสวงหา การครอบครอง การควบคุม และการเติมเต็มจากภายนอก เพื่อกลบเกลื่อนความว่างเปล่าภายในของเรา อัตตาทำให้รักกลายเป็นความต้องการและความปรารถนา ฉายภาพผู้ช่วยให้รอดไปยังผู้อื่น แต่เมื่อความคาดหวังไม่ได้รับการตอบสนอง ความรักจอมปลอมนี้จะแปรเปลี่ยน เป็นความขุ่นเคืองและความเจ็บปวด บทความนี้สรุปว่าการค้นพบความสงบสุขและรักแท้ที่แท้จริงนั้น มาจากการยอมจำนนต่ออัตตา ปล่อยวางการยึดติด และเชื่อมต่อกับตัวตนภายในที่แท้จริงของเรา รักแท้จึงเป็นการให้มากกว่ารับ แง่คิด รักแท้ไม่ได้เกิดจากการต้องการครอบครองหรือควบคุม แต่มาจากการยอมรับและเข้าใจ อัตตามักบิดเบือนความรักให้กลายเป็นความต้องการและการแสวงหา การเติมเต็มจากภายนอก ความเจ็บปวดในความสัมพันธ์มักเกิดจากการยึดติดกับอัตตาและคาดหวังให้ผู้อื่นมาเติมเต็ม การค้นพบความสงบสุขและรักแท้ ต้องอาศัยการปล่อยวางอัตตาและเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน รักแท้คือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ด้วยรัก ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่แวะเข้ามารับฟังนะคะ ก็มุ่งหวังให้ทุกท่านมีความรักแท้จากภายในจริงๆ คือการเริ่มที่รักตัวเองอย่างล้นปลี แล้วก็เปลี่ยนความรักของเราไปยังผู้อื่นผู้คนส่งสืบด้วยความรักค่ะ ขอบพระคุณค่ะ